เอามันเลยพี่ สี่สี่กลัวอะไรอะ นี่หน้าตู้ตัวหนึ่ง ไม่แดงเนี่ย เดี๋ยวผมหาปืนชาร์จแป๊บ ทำไมนะพี่ดึงดูไปก่อนดูไปก่อน เจ็บอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยตัวหน้าตัว ได้แล้วได้แล้ว สวย เก็บหมดเลยผมไม่ต้องไปก็ได้มั้ง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แดงไปดี ลบหนึ่ง เอ้า อู้โทษทีโทษทีโทษทีลงเหลี่ยมลงเหลี่ยม ค้างอีก ดีมีเพื่อนเมื่อกี้เนี่ยค้างเฉยเลย เหรียญไหม เดี๋ยวพี่หาเหรียญแป๊บ ฉิวเฉียดเลยนะเมื่อกี้ ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่ แต่ยาไม่มีนะพี่ เดี๋ยวไปดูกล่องศพฝั่งนู้นกัน มันยิงคมอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย เอ้า มาไงวะเนี่ย สวยสวย <laughs> มันสงสัยมันชุบกันด้านล่างแน่เลย เร็วเกิน